สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ b c s Gamer TV นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม AssassinCreed 3 นะครับผมก็เล่นไปได้นิดนึงละ 4% เนี่ย ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเฮเทมเคนเวย์นะ หรือพ่อของคอนเนอร์ตัวเอกภาคนี้นี่เองครับไปเราไปเล่นด้วยกันเลย ก็ตอนนี้ฮะ อยู่ที่เมืองบอสตันเนี่ยก็ frame rate จะตกครับ frame rate ตกนะ โอเคครับ ถึงโอ้โห frame rate
How'd you manage
Did you forget, sir? My commission is with General Braddock.
เดินตามมันไปครับ
When I'm not attending to you, of course.
ภาคนรก เอ้ย สวัสดี อ้าวไม่พูดต่อวะ เอ้า เอ้ย นาย วันนี้กินข้าวมันไก่หน้าปากซอยยังอะนาย เอ้ย เมินแล้วเหรอนาย กินข้าวมันไก่หน้าปากซอยยัง เอ้ย โอ้โห ไม่ตอบอย่างนี้เว้ย ยิงเว้ย งอน งอน งอนแล้วครับ งอน งอน
Pitcairn, you fool!
อะไร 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 ใครด่ากูโง่
Your acts are treacherous.
อะไร ยูฟู ยูฟู
Give me one good reason
เอาไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยว
I shouldn't kill you right now.
ระวังตัวไว้ ระวังตัวไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันทำอะไรเนี่ย
Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival?
Sir, if you'll allow me to explain.
Ho ho!
โอ้โห โหโห
By all means.
ลูก ชิ้นหน้าปากซอย
I should like very much to hear this.
อร่อยกว่าที่นายคิดไว้เยอะ
I have not deserted, sir.
ใช่เหรอครับ ท่าน ผมคิดว่า
I am here under Commander Amherst's orders.
หน้าปากซอย บ้านผมอร่อยกว่าอีกนะ
Show me a letter bearing his seal,
หุบปาก หมู่บ้านฉัน อร่อยที่สุด
and you might be spared the gallows.
แต่เมียฉันเป็นคนทำซะด้วย
I have no such thing.
ผมเข้าใจครับท่าน
The nature of my work, sir, it's...
แต่ ว่าลูกชิ้นท่าน มันไม่อร่อยจริงๆอ่ะ
It's the sort of thing best not put to paper.
เดี๋ยวหยุดก่อน ฉันว่า เพื่อนฉัน
Haytham.
อ๋อเฮเทม งั้นเลย
General Braddock.
ใช่แล้วคุณบรัดด็ อก
I suppose I shouldn't be surprised.
ฉันกำลังพูดถึงเรื่องลูกชิ้นกัน อยู่
Wolves often travel in packs.
อย่ามายุ่งไม่เข้าท่า
Master Pitcairn won't be here for but a few weeks.
ผมไม่ได้ยุ่งนะผมจะมาบอกว่า
I shall return him to his proper post once our work is finished.
ลูกชิ้น ที่ผม ทำเองกับเพื่อนผมลงทุนท
The devil's work, no doubt.
ำ อะไรครับ ลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นหน้าหมู่บ้านฉันอร่อยกว่าอีก
It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles.
อย่ามาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย นายก็ด้วยเข้าใจไหม
But they've said nothing about this traitor.
ต้องมา กินลูกชิ้นฉันอย่าง
You'll not have him.
Ed,
เดียว เฮ้อ แต่ ผมคิดว่าลูกชิ้นบ้าน
listen to reason.
We're done here.
ผมอร่อยกว่าหุบปาก
See these gentlemen out.
ลูกชิ้นบ้านฉันต่างหาก มองหน้า ไปกินลูกชิ้นกันเถอะ ไปก็ได้วะ อะไรวะเนี่ย ลูกชิ้น โอ้ย
Well, that didn't go as I expected.
อ้าวสวัสดีคุยเรื่องลูก ชิ้นเป็นไงบ้าง
And to think I used to call him brother.
ก็ ไม่เข้าท่าเลยอ่ะ
What now?
ทำไมหรอ
They'll chase us off if we try and return.
เกิดอะไรขึ้นกับ ทางนั้นน่ะ
We're done with this camp.
เขาไม่ยอมกินลูกชิ้น ฉันเลยอ่ะหรือสนใจอะไรเลย
As luck would have it,
แม้แต่นิดเดียว
so are they. Come along.
ไปกันเถอะ ไปไหนอ่ะ
What are you planning?
มึงจะไปไหนวะ
To steal Master Pitcairn.
What?
ฉันว่าฉันจะเดิน ตามไอ้หมอนั่นไปว่ามันจะไปซื้อลูกชิ้นร้านไหนที่มันบอกว่า
You'll see. Now,
อร่อย
when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end.
แต่ว่า ต้องตามอยู่ ห่างๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมั่นไส้เอา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวก โอเคตามอยู่ห่างๆ
We
เฮ้ยชิบหายเอ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
Yes. Those fresh arrived are often soon in dire straits.
มันไม่เห็น
They're more likely to seize upon an opportunity to fatten their purses and feed their young.
โอ้โหเกือบไปอู้ล่วง โอ้เพื่อนเรานี่เนียนเก่งจริงเลย แอบด้วยแอบด้วย โอ้เอาผักนี้เดี๋ยวมีเสยเดี๋ยวมีเสย ดูผักอะไรครับเพื่อนดูผักไม่เนียนเลย ไม่เนียนครับ <coughs> โอ้ยช่วงนี้ผมก็ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เดี๋ยวไปตีเนียนกัน แล้วมีอะไรเนี่ยมะเขือเทศดองไม่ใช่ไม่ใช่ครับผิดครับ เว้ยรอด้วยรอด้วยโอ้โห ว่าไงเพื่อนซุ่มมองอะไรอะถ้ามอง อ่ะมานี้มานี้ได้คนละทางคนละทางคนละทาง อะไรอ่ะ frame rate ตกครับบอสตันโอ้
Oi! You thieves and scoundrels, one and all!
ลูกชิ้นร้านนั้น ลูกชิ้นร้านนั้น ร้านไหนวะรู้ป่ะไม่รู้ ครับ
Fie on you and your false war!
โอ้ยลูกชิ้นร้านนั้นอร่อยที่สุดในโลก เอาไปเลย นี่มันขี้หรือลูกชิ้นวะหน่อย
After him!
เอ้ย โอ้ยเพื่อนเราเล่นอะไรกันไม่รู้ ผมนี่แหละภาคอะไรก็ไม่รู้เอาไปไหนอะ ไม่เอาเพื่อนเอ้ยรอด้วย โอลีเหรอให้ตามเพื่อนเราไปมันวิ่งไปไหนแล้วล่ะ อยู่นู่นเอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้หัวโคก
Unhand him, Edward.
ลูกชิ้น
You again.
มึงอีกแล้ว
Let us go.
ก็ฉันบอกแล้วลูกชิ้นร้านฉันอร่อยที่สุดนายก็ไม่เชื่อ
And John Pitcairn with us.
<laughs> มั่ว
<laughs> I will not have my authority challenged.
ไอ้บ้าเอ้ย ก็ฉันบอกว่าลูกชิ้นร้านฉัน ไง
Nor I.
ว่าไงนะ
Put them all
ลองของใช่ไหม
in chains.
มาเลย โอ้ไม่รู้จะเล่นกับเคนเวได้ไง frame rate ตกแต่ผมก็โอ้โห frame rate บอกลูกชิ้นร้านฉันอร่อยที่สุด ไม่ยอมกินลูกชิ้นเหรอไปไหนแล้วไปไหนแล้วอะไรอะไร
I stay my hand today because you were once my brother
กูบอกแล้ว ลูกชิ้นร้านกูอร่อยที่สุด เสียงกู เองนะ
and a better man than this.
พี่ชาย
But should our paths ever cross again,
มึงเถียงอย่าเถียงกูอีกเข้าใจหรือเปล่า
all debts will be forgotten.
เข้าใจไหม ได้ครับ พี่
You're free now, John.
อ่ะไปกันเถอะไปกินลูกชิ้น
Traitor!
จำ ไว้
Go on then.
แต่กูจะไป อุดหนุน ลูกชิ้นร้าน
Join him on their fool's errand.
มึง
And when you find
ได้เลยกูจะเทียบ ดูว่าลูกชิ้นร้าน
I assume you've good reason for causing all this madness.
มึงอร่อยกว่าร้านกูหรือเปล่า
What is it you require of me?
โอเคมัน
I'll explain everything on the way.
อ๋อ อะไรเนี่ย โอเค sequence 2จบหรือยัง The Soldier โอเคครับ sequence 2ก็จบ ทำไมมันสั้นยังวะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอ้าไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ครับมันอยู่ไม่ได้ครับมันโอ้โห มันอยู่ไม่ได้ อะไรเนี่ยกูยืนของกูดีๆไอ้บ้าเอ้ย หน่อยไอ้บ้ายืนของกูอยู่ดีๆ มึงโอ้ยมึงก็ทำกูเหรอ มึงอะไรของมึง อะไรด้วยครับคนนี้อะไร อารมณ์เสียอารมณ์เสีย โอ้โหมันบล็อกได้มันบล็อกได้ โอ้ อย่างนี้อย่างนี้ ตายซะ ชิ เลือดเต็มหน้าเบย โอเคอย่างนี้สิถึงจะจบได้นะฮะมันมาหาเรื่องเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับบุย